สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาแวะกินในนี่ค่ะชูโรสนี่ <laughs> สี่ชิ้นค่ะหิวมากหลังจากที่ เลิกเรียนแล้วค่ะ แล้วก็ ขายไม่ได้ค่ะมันต้องกินคู่กับช็อกโกแลตใช่ไหมคะ หิวมากค่ะเวลาแบบเลิกเรียนมาแล้วเนี่ยค่ะ ช็อกโกแลตถ้วยเล็กนะคะ ก็ กลับมา เรียนอีกค่ะเพราะว่ายังทำ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะภาระของตัวเองยังไม่สำเร็จก็กลับมาเรียนอีก <laughs> เหนื่อยมากค่ะเพราะ ทำไงได้คะแต่ก็ต้อง ทำให้มันสำเร็จ ก็ไม่เป็นไรค่ะจะได้เก่งภาษาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ คิดซะว่าเอ่อ เรียนภาษาไปในตัวด้วยอะไรประมาณนี้ <laughs> อืม ชูโรสที่นี่เขา อร่อยนะคะ สีสันมันแบบ ทอดแบบได้ไฟกำลังดีกำลังได้ที่อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า ช็อกโกแลตไม่ค่อยโอนะ แต่ก็ต้องมากินค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะ ขึ้นชื่อที่สุดค่ะช็อกโกแลต กับชูโรสอร่อย หิวมาก ไม่มีสมาธิเรียนเลยค่ะหิวหิวแบบอย่างเงี้ยค่ะ มีแต่คนแบบว่า อ่า ส่ง รูปภาพมาให้ค่ะจะเป็นรูปภาพของกินกันเลยโอ้โห พวกส้มตำของกินเอามาโชว์กันอยู่ได้แล้วโอ้หิวมากแบบ พอเปิดดูแล้วแหละ ยั่วน้ำลายกันสุดๆเลยนะคะมีแต่แบบมีแต่คนส่งมาให้กันเลยทำร้ายจิตใจกันจริงๆ ยิ่งหิวหิวอยู่นะคะเห็นภาพแบบนี้น้ำลายแตกแล้วแบบ จินตนาการไม่ถูก เขาพูดเลยนะคะว่าบอกไม่ถูกว่ามันจะเป็นแบบมันเป็นลักษณะไงหิว หิวด้วยน้ำลายแตกโอ้อยากกินมากแบบ อยากกลับเมืองไทยเร็วๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหาเดินซื้อของ ซื้อผักอะค่ะไปดูว่ามันมีผักของไทยๆอยู่บ้างไหม มันจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต อ่าเล็กๆอีกอันนึงค่ะ มันชื่อกาดิส ของไทยๆก็เยอะอยู่นะคะพวกผักอะค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ อืม ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะแบบว่าหิวมากแล้วนี่ค่ะเป็นส้มตำ อ่าส้มตำบวบอะค่ะผสมกับมะม่วงแล้วก็ แครอท เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะว่าเป็นบวบแบบไหนถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า Zucchini เนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ตับ ตับลวกค่ะราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบว่ารสจัดๆเนี่ยค่ะ อยากกินมาก แล้วก็เป็นพริกทอดของสเปนค่ะ อร่อยอร่อยอันนี้แบบว่าไว้กินกับเบียร์กับเหล้าอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นบวบตัวนี้ Zucchini เนาะ อ่าที่นี่มันจะเรียกว่า calabacín ค่ะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ค่ะที่ไปซื้อมาเมื่อวันก่อนที่บอกว่าเอามาตำแทนมะละกอค่ะนี่อันนี้หัวใหญ่ๆนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ เอาไว้ตำ วันอื่นนะคะแต่วันนี้แบบว่า อยากกินมาก อยากกินอะไรที่แบบว่ารสจัดๆเนาะเนาะ รสเผ็ดๆอ้อย น้ำลายไหล นี่ค่ะ พิเมียนโต มันจะเป็นรสหวานนะคะตัวพริกตัวนี้มันก็เลยไม่เผ็ดคนที่ชอบกินแต่เป็น อ่าเอามาทอดแบบนี้ค่ะ โรยเกลือ กินอร่อยค่ะ อืม โอ้ยเผ็ด กินไปสองคำเผ็ดเลย วิจะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมอืม อืม สุดยอดเลยค่ะ อืม ขอโทษด้วยนะคะลืมทิชชู่อีกแล้ว หิวจัด <laughs> ไม่ได้เตรียมเลย อืม ไอ้บวบค่ะ เนี่ยค่ะตำทั้งเปลือกอะค่ะ แล้วก็ สับคล้ายๆกับสับมะละกอ มันออกจะนิ่มๆหน่อยนึง แต่กินอร่อยค่ะอืม <laughs> ก็เป็นเมนูที่เพื่อนแนะนำอีกแล้วค่ะ มันโอเคเลยอะค่ะกินอร่อยดีชอบ Ven, cariño. Si quieres comer conmigo.
Sí,
Aquí, mira. โอ้ยเผ็ด ข้าวโพด เป็นข้าวโพดแบบว่า ข้าวโพดหวานอะ แต่เขาต้มมาแบบสำเร็จแล้ว แล้วก็ ลวกเห็ดมากินด้วยนะคะ อยากกินอะไรที่มันแบบว่า กินส้มตำใช่ไหมคะมันจะมีผักเยอะๆในถาดนะคะ อืม อืม อร่อยจริงๆ อืม อืม จี๊ดจ๊าดสะใจจริงๆนะคะ อืม กรุบกรุบกรอบกรอบมาก มะม่วงมันเริ่มสุกแล้วนะคะ ซื้อมาวันนั้นนะคะ ออกเหลืองๆมันก็เลยกินไม่ค่อยอร่อย มะม่วงที่นี่มันไม่อร่อยด้วยละค่ะ ที่บ้านมันปลูกผักยากค่ะไม่ใช่ผัก ถ้าเป็นผักที่เนี่ยมันจะปลูกก็จะช่วงแค่ ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็เป็นหน้าร้อนนะคะ ก็จะปลูกได้แค่พวกมะเขือเทศ พวกแตง ถั่วอะไรพวกนี้ค่ะ หลายๆท่านบอกว่าทำไมถามมาบอกว่า <laughs> ทำไมไม่ปลูกต้นมะละกออะไรเงี้ยโห อยากจะบอกว่า อยากปลูกมากที่สุดเลยค่ะต้นมะละกอ <laughs> แต่ที่บ้านมันปลูกไม่ได้ค่ะลมแรงมาก แดดมันก็ไม่มีด้วยค่ะ ถ้าปลูกได้นะคะอยากจะปลูกเร็วแล้วก็ปลูกแบบ เยอะด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่นี่ฝนมันตกลมแรง เพราะไอ้ตำลึงไว้นะคะแล้วก็ บวบ เอาเม็ดมาจาก อ่าที่บ้านใช่ไหมคะซื้อมานะคะ แล้วก็ อะไรอีกอันนึง ไม่ขึ้นมาเลยค่ะ เสียใจมาก หรือเราเพาะไม่เป็นก็ไม่รู้นะ ไม่ขึ้นเลย เสียดายเม็ดผัก ต้มยำค่ะ ร้อง พริกอันนี้เวลามันทอดแล้วมันอร่อยนะคะเนี่ย เคยซื้อไปให้แม่ปลูกนะคะ ไม่รู้แม่ปลูกได้เปล่าลืมถาม มันจะออกช่วงหน้าร้อน ช่วงเนี้ยค่ะ จนถึงหน้าร้อน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับบ้านแล้วจะซื้อเม็ดไปด้วยค่ะไปปลูกที่นู่น เอามาทอดกินแบบนี้ค่ะง่ายๆโรยเกลือแล้วก็กินเลยแค่นั้นเสร็จ อืม อร่อย อาร์ติโชก ขาดไม่ได้ อืม อืม โอ้ย คิวจัด กินกินเข้าไปเริ่มอิ่มแล้วค่ะ ตับลวกกินไม่หมดแน่เลย No sé, ทำไมเขาไม่เข้า
Mm.
โอเค Mira, yo tengo el hígado
Mm.
con salsa picante.
Ya se ve mucho chile rojo, ¿eh?
Pero no picante,
No.
no está picante. ¿Sí, papá? Mm.
Voy a hacer un... Como tú otro día, ¿sabes? Un sándwich así con huevo.
Ah, si quieres. ให้แฟนลองกินค่ะ เขาไม่อยากออกกล้องอ่ะ อาย โอเค bien.
Mm, está rico.
Vale, si quieres comer, para ti.
Vení, vení, gracias.
ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่ม ก็เดี๋ยวอันนี้ไว้แฟนกิน วันนี้ ไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ